สวัสดีตอนหกโมงเย็นค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมมีคำถามให้น้องๆคอมเมนต์กันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือน้องๆเนี่ยมีการบ้านวิชาอะไรบ้างที่จะต้องทำวันเสาร์อาทิตย์คอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยนะคะ และเมื่อวานนี้นะคะพี่แป้งชมสอนน้องๆรับคทาสีชมพูแม่มดไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งแบบเดียวกันจะมีของฟรีใหม่ถึงเจ็ดชิ้นเลยนะแล้วพี่แป้งจะบอกว่าทำยังไงบ้างและมีอะไรบ้างเราไปดูกัน และชิ้นแรกนะคะน้องจะเป็นปีกแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นออกสีฟ้าสีเทานะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆและของฟรีชิ้นนี้นะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้น และเมื่อน้องจะใส่ตัวละครอะไรมายังไงมันก็สวยนะคะน้องเพราะปีกมันเด่นมากแล้วมันก็อันใหญ่ด้วยไม่มีไม่ได้แล้วนะ และชิ้นที่สองนะคะน้องๆจะเป็นแว่นตากลมแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้มันสามารถปรับขนาดแว่นตาของเราบนใบหน้าได้แล้วฉะนั้นควรมีนะแล้วเอาไปปรับเองให้เข้ากับอวตารของตัวเอง ชิ้นที่สามเนี่ยอย่าเพิ่งงงนะน้องๆว่ามันดูแล้วมันคืออะไรมันคือผ้าคลุมค่ะ แต่พี่แป้งชมไม่รู้ว่าไอเทมเนี่ยเวลามันโชว์มาแบบนี้มันบั๊กหรือเปล่านะ แต่เมื่อเราใส่มาก็เท่เหมือนกันนะคะน้องๆและเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะของชิ้นนี้จะมาในชิ้นต่อไปนะคะ ซึ่งจะเป็นในคืนนี้นั่นเองนะคะ และชิ้นต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นไม้กวาดที่จะอยู่ตรงมือของเราเขาแจก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเช่นกัน ปีหน้าอาจจะไม่มีของฟรีแล้วฉะนั้นใครที่อยากเก็บสะสมของฮาโลวีนเนี่ยแนะนำว่าเก็บอันนี้ด้วยนะคะน้องๆแล้วเอาไปใส่ในปีหน้าได้อย่างที่แป้งชมบอกปีหน้าอาจจะไม่มีของฟรีแล้วเก็บเถอะและชิ้นนี้สวยมากๆน้องๆก็จะงงว่าไอ้กลมๆนี่มันคืออะไรพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันคือฟองสบู่หรือมันคือลูกแก้วนะคะน้องๆแต่มันจะครอบตัวเรานั่นหมายความว่าตัวของเราเนี่ยจะอยู่ภายในไอ้วงกลมตรงนี้นี่แหละ และเมื่อเราใส่มาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะน้องๆเวลาเราเดินเราจะอยู่ในลูกแก้วอยู่ในวงกลมแบบนี้น่ารักมากๆ และเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเหมือนกันเลย และชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นด็อกเตอร์แพะของเรานะคะเป็นศาสตราจารย์ภายในหนังนี่แหละค่ะน้องๆบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เด่นมากๆด้วยนะคะ และไอเทมอันเนี้ยมันจะเดินอยู่ข้างเราค่ะน้องๆบอกเลยว่ามันก็น่ารักแล้วมันก็ดูแปลกๆดีนะคะ และเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้น และชิ้นสุดท้ายนะน้องๆจะเป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้บอกเลยพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันคือเสื้อของตัวร้ายหรือเป็นยูนิฟอร์มอะไรนะคะแจก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเช่นกัน ซึ่งแบบนี้นะคะน้องๆโปรโมทหนังที่จะเข้านะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้บอกเลยว่าเป็นหนังที่เป็นแฟนตาซีมากพี่แป้งชมก็จะไปดูที่โรงหนังเหมือนกันบอกเลยว่าควรเก็บของฟรีจากแบบนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นของที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนั่นเอง ครั้งนี้น้องๆสามารถฟาร์มรอได้เลยนะคะ โดยการที่น้องไม่ต้องทำ quest อะไรทั้งนั้น แล้วดูตามพี่แป้งชมนะคะ เพราะตอนนี้พี่แป้งชมมีเพชรเกือบแสนแล้วจากวิธีการทำง่ายๆนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วทำตั้งแต่วันนี้เลยยิ่งดี พี่แป้งชมก็แอบงงเหมือนกันว่าพอพี่แป้งเข้ามาเนี่ยมันไม่มี quest อะไรให้พี่ทำเลยนะคะนั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะน้องๆเพราะมันมีโอกาสที่เราจะได้เพชรง่ายๆโดยการที่น้องกดด้านบนคำว่า reward นะคะน้องจะเห็นว่าเราสามารถกดเคลมได้นะคะ ตามเวลาของเขาหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะมันจะให้กดตามเวลานะคะสำหรับน้องกดอันแรกเนี่ยน้องๆจะได้มาเลยห้าร้อยเพชรนะคะ อันที่สองน้องๆจะได้ หนึ่งพัน เพชร อันที่สามน้องๆจะได้ สองพัน เพชร อันที่สี่น้องๆจะได้ สามพัน เพชร อันที่ห้าน้องๆก็จะได้ ห้าพัน เพชรแต่หากน้องๆใน เอ เอฟ เค แล้วลืมขยับเมาส์จนมันเด้งออกจากแบบนี้น้องๆต้องยืนใหม่นะคะนั่นหมายความว่าต้องเริ่มต้นตั้งแต่ ห้ ร้อยเพชรเลยดีตรงนี้คืออะไรรู้ไหมน้องๆไอ้หลังมันไม่รู้เว้ยว่ามันมี
ข้อ
reward เพราะครั้งที่แล้วที่พี่แป้งชมพาน้องๆทำประมาณ สามสิบ quest เนี่ยมันไม่มีกด reward ที่ได้เพชรแบบนี้นะไอ้หลังมันก็เลยถอดใจไม่ทำกันแล้วค่ะทุกคนและของฟรีนะคะให้น้องวิ่งมาตรงนี้ได้เลยค่ะทางที่พี่แป้งชมบอกนี่ยังเหลือประมาณ สี่พัน กว่าชิ้นนะคะสามารถมายืนแล้วก็มาเก็บเพชรแล้วก็แลกของฟรีได้เลยอย่างที่พี่แป้งชมบอกนะคะในคืนนี้นะคะหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยจะเป็นผ้าคลุมมาใช้เพชร
อย่าง
สองหมื่นห้าพัน เพชรเนาะต่อไปเป็นปีกแว่นตานะคะแล้วก็ลูกแก้วเราก็ดูว่าสามารถแลกของได้วันไหนบ้างแล้วก็ยืน เอ เค เก็บเพชรไปเรื่อยๆจนกว่าจะแลกของชิ้นนั้นได้ในวันนั้นนะคะ